นะครับผมในช่วงบ่าย นะครับบอสใหญ่อย่างพี่บอยอรรถพลณบางช้างก็บอกงี้เอ่ยปากชม <laughs> แหม่ลงอกไปทีนะฮะครูบิวอรรถพลอรพันธ์นะครับว่าเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ Coffee Prince เวอร์ชันไทยเนี่ยน่าดูยิ่งขึ้นเพราะว่าครูบิวเนี่ยนะฮะก็คอยบิวอารมณ์น้องๆครับ
ซีซั่น7ของ AF อะฮะ ตอนนี้ครูบิวก็เป็นมือหนึ่งแล้วนะในเรื่องของการทำ เป็นคนที่โค้ชเด็กๆกันนะครับ แล้วตอนที่ผมไปดูนี่แกก็โอ้โห พยายามสร้างอารมณ์ของเด็กๆกันนะครับ เพราะว่า คือการถ่ายละครอันนี้อย่างที่ผมบอกมันถ่ายเป็นซีน เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลา acting งานแบบนี้ acting coach มันจะมีความสำคัญมากๆ เพราะว่า อารมณ์ต่อเนื่องอ่ะมันต้องบิวกันเป็น เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นซีนไป ใช่ไหมครับเพราะว่ามันเสร็จซีนนี้ต้องไปถ่ายกลับไปกลับมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเวลาอารมณ์อย่างเราไปเห็นเนี่ย ถ้ามีภาพอยู่เนี่ยถ้าจะเห็นว่า มันจะมีอารมณ์สนุกมั่งอารมณ์ที่เป็นดราม่าอะไรมั่งเงี้ยมันจะอารมณ์ของเนี้ยต้องสลับกันไปเพราะฉะนั้น acting coach คง มีความสำคัญมาก
ด้านหนุ่มเต๋า AF8 ค่ะหนึ่งในนักแสดง Coffee Prince เวอร์ชันไทย ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ต้องให้ครูบิวสอน acting ด้วยค่ะ
การแสดงก็จะมีครู acting ครูบิวอะไรเงี้ยสอนอยู่แล้วครับ น้องๆ AF นะครับก็พี่ๆด้วยมีพี่แม็กซ์ด้วยแล้วก็บอสเบนน้องปั๊มอะไรเงี้ย สนุกครับสนุกมากเลยนะฮะคุยกันถูกคอมากนะฮะ เบนนี่ตลกมากบอสนี่ก็เต้นทั้งวัน <laughs> พี่แม็กก็ คุยสนุกดีครับผมก็สนุกร่วมงานกันสนิทกันแล้วฮะเดี๋ยวนี้พี่ย้งเหรอครับพี่ย้งนี่ งานทำงานละเอียดมากครับผมก็คือแบบ งานออกมาเนี่ยผมไปดูตอนฉากแอบไปดูเวลาจากมอนิเตอร์ภาพสวยมาก เพราะแบบภาพสวยมากแล้วก็มุมแล้วก็แสงที่ใช้สวยจริงๆ
แฟนๆก็ต้องอดใจรอกันนิดนึงนะครับเพราะว่าน่าจะประมาณกลางปีนี้แหละฮะได้ชมแน่นอนนะครับ Coffee Prince เวอร์ชันไทยฮะ